ไปติดตามปัญหาภัยแล้งกันบ้างค่ะ จากสถานการณ์ภัยแล้งที่วิกฤตหนัก ส่งผลให้เกษตรกรจังหวัดตากจำใจต้องปล่อยพืชผลแห้งตาย เพราะว่าตอนนี้ขาดน้ำหล่อเลี้ยงค่ะ สภาพพื้นที่สำหรับการปลูกพืชผลของนายไพโรจน์นุพวง เกษตรกรบ้านหนองนกปีกา หมู่สี่ ตำบลวังประจบ อำเภอเมือง จังหวัดตาก ขณะนี้ได้รับผลกระทบอย่างเลวร้ายในรอบ สิบ ปีเนื่องจากขาดแคลนน้ำที่จะนำมาใช้รดพืชผล แม้จะนำพืชที่ใช้น้ำน้อยมาปลูกแล้วก็ตาม แต่ต้องจำใจปล่อยพืชให้แห้งตายลง บ่อน้ำบาดาลที่ขุดไว้ลึกกว่า สิบสอง เมตร ณ ขณะนี้ไม่ค่อยมีน้ำ กว่าจะสูบน้ำมาได้แต่ละครั้ง ต้องรอให้น้ำไหลเข้าบ่อกว่า สอง ชั่วโมง จึงจะสูบมาใช้ได้ แต่ยังไม่เพียงพอในการใช้หล่อเลี้ยงอยู่ดี ทางด้านของนายไพโรจน์นุพวง เกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งกล่าวว่า พื้นที่ตรงนี้มีเนื้อที่ สิบห้า ไร่ ทุกปีที่ผ่านมาจะทำการปลูกข้าว แต่เมื่อประสบปัญหาภัยแล้งและไม่มีน้ำเพียงพอ จึงแบ่งปลูกนาข้าวสองไร่ ไว้กินเองในครอบครัว และเมื่อได้รับพันธุ์ถั่วเขียวจากเกษตรอำเภอ ให้นำมาปลูกแทนการปลูกข้าว เนื่องจากใช้น้ำน้อยและทนแล้งได้ดีจึงได้นำมาปลูกจำนวน แปด ไร่ แต่ก็ไม่รอด แห้งรอวันตาย ผลผลิตติดน้อยไม่มีน้ำมาหล่อเลี้ยง จึงต้องปล่อยให้แห้ง เพราะต้องสูบน้ำที่มีอยู่ไปหล่อเลี้ยงต้นข้าวจำนวน สอง ไร่แทน เพราะอีกหนึ่งเดือนจะสามารถเก็บเกี่ยวได้ ส่วนพื้นที่อีก ห้า ไร่ก็ปลูกมันสำปะหลัง แต่ถูกกดราคา เนื่องจากมีผู้ปลูกกันเป็นจำนวนมากโดยในขณะนี้ขายได้ตันละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น ทั้งที่ต้นทุนการผลิตเกือบ สองพัน บาทด้วยกันค่ะ
แล้วเป็นไงได้ผลไหม
ได้ถั่วเจ๊ง
แล้วมันน่ะราคา
มันก็ ถูกครับประมาณพันเจ็ด
คิดว่าขาดทุนไหมเนี่ย